เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอส คลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าซันจิวาโนะคุนินะครับ แต่ว่าจะไม่มีร่างเจลมาสูตรให้เราได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยกระทืบทิ้งไปแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีใบทองอยู่ทั้งหมด 325 ใบทองนะครับ และก็แต้มการันตีผมมีอยู่ที่ 15 แต้มนะ มาลุยกันทีละ 10 ใบเลยครับ 10 ใบแรกไปก่อนเลย ชื่อออกครับคุณผู้ชมครับ ตัวอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะนอก rate นะครับเซนโงคุหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอดูว่ามีอะไรขึ้นอีกไหมผมจะได้กด skip นะครับผมไม่มีกด skip เลยฮะนั่นไงเซนโงคุผมอยากได้มาเจแลนอีกสักหนึ่งตัวนะโอเคเพราะว่ามาเจแลนเนี่ยผมจะเอาไปทำ8ดาวนั่นเองนะครับได้ซ้ำจนจะทำ8ดาวได้แล้วเนี่ย โอเคทีละ10ไปเรื่อยๆเลยนะครับโอ้มีคนเปิดกาชาแล้วได้ตัวเกลือนะเดี๋ยวรอชื่อเขาหมดก่อนนะครับเมื่อชื่อเขาหมดแล้วก็เปิดกาชาเลยนี่ครับเป็นไง ชื่อผมขึ้นนะครับแต่ว่ารอบนี้ได้ตัวละครนอก rate นะครับ ต้องรอลุ้นดอกที่100นั่นแหละ ชื่อขึ้น2รอบหรือเปล่าครับรอบเดียวนะโอเคได้คุมะมานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ทำ Awakening นะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะรอชื่อหมดแล้วก็ทำการเปิดกาชาไปเลยโอ้โหมีคนขึ้นก่อนผมว่ะเขาเปิดได้มีฮอกนะครับมันเป็นสูตรเปิดกาชาที่เราไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับถ้าหากชื่อขึ้นก็จะมีโอกาสได้เนาะไหนดูซิชื่อขึ้นไหม เนคอสโอ้ไม่ขึ้นว่ะผมกด skip เลยแล้วกันนะ ไปฮะปิ้งปอง รอในส่วนของป้ายชื่อหมดก่อนนะครับแล้วก็เปิดกาชาไปเรียบร้อยไม่มาครับคุณผู้ชมฮะไปดูก่อนหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย75 ใบแล้วนะครับไม่ใช่75 ใบสิ75 แต้มแล้วนะลุยต่ออีก10ฮะมาแล้วคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เนคอสและชื่อขึ้นเป็น ตัวนอก rate <laughs> โอเคไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสครับดองมาน่าจะเยอะพอตัวเลยแหละนะครับไม่ได้เติมแล้วนะผมไม่ได้เติมมาประมาณเดือนกว่าแล้วแห้งหมดแล้วเฮ้ยมา2ตัวว่ะ อีกตัวหนึ่งอะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่งชื่อเหมือนกราฟเลยฮะแบบนี้ก็แจ่ม ดูซิตัวแรกคือตัวอะไรครับ ตัวละครตัวแรกมาแล้วฮะนอก rate รอแป๊บหนึ่งนะ แสดงแอนิเมชันก่อน อีวานคอปโอ้โหตัวนี้ผมทำ8ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ซ้ำจนทำ8ดาวได้แล้วอ่ะนี่ไงโอเคปู่กราฟครับโอ้โหดวงมาว่ะแต่มาเจลแลนไม่มาเลย85ครับดอกต่อไปมีโอกาสได้ตัวหน้าตู้แล้วนะดอกที่100หรือว่าการันตีเล็กนะครับหรือว่าการันตี100นี่แหละเรียกแบบไหนก็ได้นะจะมีโอกาสได้ตัวละครหน้าตู้1ตัวนั่นเองนะครับโอกาส 50% นะถ้าสมมุติว่าเราเลือกซันจิตัวซันจิออกแต้มการันตีมันก็จะรีเลยนะแต่ว่าถ้าหากตัวซันจิไม่ออกก็จะต้องลุ้นต่อจนถึง200การันตีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมไปเลือกเลจูอ่ะอันนี้เสียใจด้วยนะครับถ้าหากเลจูออกคุณผู้ชมจะต้องหาใบทองมาเพิ่มเพื่อที่จะหวังเอาการันตี200นั่นเองนะครับถ้าหากไปเลือกตัวละครอื่นอีกก็จะต้องหาใบมาเพิ่มอีก100นะครับหาใบเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่าโอกาสการันตีเล็กมันมีเพียงแค่ 50% นั่นเองนะครับเรามาเปิดกาชากันต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ1การันตีมาแน่นอนใครเอ่ย เอ้ยโอ้โหไม่การันตีซันจิโอเคผมจำชื่อได้วาโนะคุนิซันจิมาเป็นที่เรียบร้อยครับถือว่าไม่เกลือนะ รอบนี้ดวงดีว่ะโอ้โหคุณผู้ชมฮะและหมุนติ้วเป็นเฮอริเคนแห่งความรักเลยแบบนี้ก็เสร็จในคอร์สสิครับอ่ะชุดสวยด้วยคุณผู้ชมฮะแบบนี้ก็ต้องไปทำ8ดาวกันหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเชยชมในส่วนของเอฟเฟกต์8ดาวของตัวละครตัวนี้กันนะครับผมจะเอา
おめえらもこいつには手あるだろうが、よろしく頼むよ。
S ออกแล้วกันนะ แล้วก็ใส่เป็นซันจินะอยู่ไหนเอ่ยซันจินี่ครับคุณผู้ชมฮะ
俺で力になれることがあれば言ってくれ。
เป็นไงล่ะโอเค มาดูซิสมอผมพอทำเปล่า1 2 100 200 300โอ้โหไม่พอว่ะมันต้องทำ350สมอใช่ไหมโอเคครับ1ตัวสำหรับ8ดาวต้องทำ350สมอเพราะฉะนั้นผมขอเปิดตรงนี้เล่นๆไปอีกสัก10สมอแล้วกันนะครับไม่ใช่10สิเปิดเล่นๆไปอีกสัก50แล้วกันนะครับผม เปิดตู้แรกนะเพราะว่าตัวละครใหม่ๆมามันจะเข้าที่ตู้แรกเสมอนั่นเองนะครับ โอเค ได้เซนโตมารู้มาด้วยไอ้เจ้าอ้วงนะฮะไอ้เต้า อีก10ครับไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยไปกดแชร์ด้วยเดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึงออกไงอ่ะโอเคซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ถือว่าดีนะผมได้แต้มมาในส่วนของตู้แรกอีก57แต้มนะครับรอบหน้าก็น่าจะเปิดกาชาอีกแค่100กว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะไม่การันตีอีกแล้วโรบินก็ไม่การันตีนะคุณผู้ชมถือว่าโชคดีมากๆเลย มาเรามาดูเอฟเฟกต์8ดาวกันครับสำหรับเจ้าซันจินั่นเองครับผมดาวสุดท้ายมาแล้วครับ100สมอไม่รู้ว่าจะเปลืองหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ทำไปเถอะเพื่อคุณผู้ชมผมรีวิวให้ได้นะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับมาดูเอฟเฟกต์กันเอฟเฟกต์ยังไม่มาครับต้องไปปิดกระจกก่อนรอสักครู่หนึ่งนะ โอเคแล้วก็ไปดูซิซันจิอ่ะโหซันจิตัวเบ้อเร่อเลยไม่ใช่โอเคปิดกระจกเรียบร้อยนะครับซันจิ8ดาวเป็นไง เอาลูฟี่ <laughs> เอาซันจิขึ้นตัวแรกก่อน โอเค เป็นไงล่ะเอฟเฟกต์สวยอยู่ไม่ได้แย่มากนะครับเอฟเฟกต์ถือว่าโอเคแหละเดี๋ยวรอแสดงแอนิเมชันสักครู่หนึ่งนะครับนี่เป็นไงหมุนติ้วๆเฮอริเคนแห่งความรักคุณนามิซังโอเคข้ามได้ข้ามครับคุณผู้ชมครับเรามาดูในส่วนของการรีวิวตัวละครตัวนี้คร่าวๆกันหน่อยดีกว่านะครับแต่ว่าในส่วนของ skill ที่ผมแนะนำให้ใส่ผมจะแนะนำให้ใส่ในส่วนของเซตแบบผมเลยนะครับสามารถใส่แบบเดียวกันก็ได้นะในส่วนของการแปล skill ผมจะแปลไว้ให้ในกลุ่มนะครับคนไหนอยากอ่าน skill แบบละเอียดก็ดูที่ในกลุ่มได้เลยเพราะผมไม่ได้ทำคลิปให้นะแต่ในเรื่องของการรีวิวอะไรต่างๆผมก็จะทำคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับเอาแบบครบจบในคลิปเดียวอะไรประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าสำหรับคนไหนที่อยากเล่นตัวละครตัวนี้แล้วงบน้อยงบไม่พอนะครับผมแนะนำว่าให้ผ่านเลยดีกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าหากเล่นในส่วนของทีมระดับกลางถึงระดับต่ำความเร็วไม่พอตัวละครตัวนี้จะกากทันทีเลยนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าหากมีความเร็วเยอะๆตัวละครตัวนี้ก็จะพอเล่นได้อยู่นั่นเองนะครับเป็นตัวสาย damage น็อกรอบที่น็อกโหดมากๆมี damage ประมาณปานกลางนะครับไม่สูงมาก damage เนี่ยพอๆกับเจ้ารอวาโนะคุนิเลยนั่นเองครับผม ในส่วนของสกิลคุณผู้ชมก็อาจจะงงหน่อยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูที่สกิลเลเวล30 ครับ สกิลเลเวล30 เราสามารถเปิดและก็ปิดสกิลนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เปิดไว้นะ ในกรณีที่เราเปิดใช้งานสกิลนี้ สกิล cutscene 3 สกิลนี้จะเข้ามาในสล็อตตอนที่เราใช้งานในส่วนของรอบปกตินั่นเองนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราน็อกรอบตัวสล็อตสกิลของเราจะไม่มีสกิล cutscene ให้ใช้งานนะครับ แต่ว่าจะเป็นสกิลที่เราจัดเซตไว้ด้านขวาตรงนี้เลยนั่นเองครับผม ถามว่ามันโอเคไหมผมก็มองว่ามันพอได้อยู่แหละ มันทำให้เราสามารถเล่นได้หลายสกิลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูการแนะนำการอัพสกิลนะครับ คุณผู้ชมดูแผงสกิลตามผมได้เลยนะครับ สกิลที่ผมจะอัพไม่ตันก็คือสกิล status เพิ่มความแม่นยำตรงนี้นะครับ อันเนี้ยผมมองว่าตัวซันจิมันไม่จำเป็นต้องแม่นยำอะไรเยอะมากนะครับ จริงๆ ตัวละครในเกมนี้ณปัจจุบันมันควรที่จะเป็นแบบโจมตีติด 100%หรือว่าโจมตีไม่สนหลบหลีกอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งซันจิเวลาที่เขาใช้สกิล cutscene ตัวละครที่โดนสกิล cutscene จะถูกห้ามหลบหลีกนะครับ แล้วก็ห้ามอมตะด้วย ในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าสกิล cutscene ของซันจิเป็นการโจมตีเดี่ยวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งตัวละครตัวนี้ไม่มีสกิล ultimate ด้วยเนาะ และก็ในส่วนของสกิล cutscene ผมก็จะอัพประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆ ถ้าหากเลเวลต่ำๆนะครับ อัพเต็มได้ก็อัพเต็มไปเลยเนาะ เพราะว่าบางทีสกิล6ดาวหรือว่าสกิล8ดาวยังไม่เปิดก็จะมีแต้มอัพสกิลเพียงพอนั่นเองนะครับ ส่วนสกิลอื่นๆก็อัพให้เต็มเลยนะครับ ประมาณนี้เลยดูตามแผงสกิลของผมได้เลยนะครับ จะมีสกิลใช้งานแค่สกิลนี้ที่มันเป็นสกิลแบบไม่ใช่ cutscene ผมจะอัพไว้เพียงแค่ 15 นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากใช้สกิลนี้เท่าไหร่ ความสามารถก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพิ่มในส่วนของค่าพลังโจมตี 8%ทุกครั้งที่ใช้สกิลในรอบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะขึ้น แล้วก็ไป combo กับสกิลนี้ด้วยนะครับ สกิลนี้เวลาโจมตีก็จะได้โล่ตามค่าพลังโจมตีนั่นเองครับผม ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่ แต่ว่าผมอยากได้โล่แล้วก็เน้นสกิลที่การ buff เพื่อนร่วมทีมจะโอเคกว่านั่นเองนะครับ เรามาดูที่สกิลใช้งานสกิลนี้ เมื่อเราโจมตีสกิลนี้นะครับ จะมีในส่วนของค่าความแม่นยำเพิ่มเข้ามาให้กับค่าเจาะเกราะเพิ่มให้อีก 25% สเกลตรงนี้สามารถสะสมได้สูงสุดถึง 4 ครั้งเลยนะครับ หรือก็คือ 100%นั่นแหละ และในกรณีที่เราใช้สกิลนี้ในรอบเดียวกันเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ศัตรูที่โดนสกิลนี้จะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การเป็นอมตะได้ เป็นเวลา 2 รอบนั่นเองครับผม และก็ passive ของอีก1สกิลนะครับก็คือสกิลนี้นะ สกิลนี้มีความสามารถก็คือหลังจากที่เราใช้งานจะ buff ความเร็วให้กับทีมของเรา 20%สามารถสะสมได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับก็คือ 60%จนกว่าจะจบรอบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราใช้สกิลนี้ในครั้งที่ 3 ของรอบเดียวกัน จะขยายเวลา buff ความเร็วของสกิลนี้อีก 1 รอบนั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องของสกิล cutscene ที่เราควรใช้งานกันบ้างครับ สกิลแรกก็คือสกิลนี้นะครับ เวลาที่เราใช้สกิลนี้ พลังโจมตีของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเวลา 2 รอบนั่นเองครับผม แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ skill นี้นะ เมื่อใช้ skill cutscene นี้ damage ของ skill นี้ก็จะแรงขึ้น และก็ในส่วนของ skill cutscene สุดท้ายครับ หลังจากที่เราใช้งาน skill นี้เราจะมีเอฟเฟกต์การดูดเลือดเป็นเวลา 2 รอบด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าตัวซันจิค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับ และต่อมาผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของ gameplay ซันจิวาโนะคุนิกันนะครับ ผมมี gameplay ที่แบบเล่นได้ แล้วก็ gameplay ที่แบบเล่นไม่ได้นะครับ เรามาดู gameplay ที่แบบเล่นได้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ gameplay ที่เล่นได้ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของเกมนี้ซันจิของผมเปิดก่อนนะครับ เวลาที่เปิดก่อนตัวละครตัวนี้จะมีโอกาสเป็นอมตะด้วยนั่นเองครับผม ซึ่งก็จะเตะอัดบิ๊กมัมไปนะครับเมื่อสักครู่นี้เนาะ และก็มาเป็นรอบของลูฟี่ของผมนะ หลังจากจบรอบของลูฟี่ ในกรณีที่รอบของทีมเราไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ ตัวซันจิจะน็อกรอบออกมาต่อสู้อีกหนึ่งครั้งพร้อมกับ soul อีก3 soul นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากเป็นรอบของตัวละครตัวไหนในทีมของเราก็ช่างนะครับ ถ้าหากตัวละครตัวนั้นไม่ได้ฆ่าศัตรู ตัวซันจิก็จะน็อกรอบออกมาเรื่อยๆแบบนี้ไม่สิ้นสุดเลยนั่นเองครับผม ปกติแล้วตัวซันจิจะใช้ soul ในการใช้งาน skill ประมาณ1 soul นะครับ แต่ว่าทีมที่ผมสู้อยู่ด้วยเนี่ย ผมจะโดนในส่วนของการเพิ่ม soul ในการใช้งานเพิ่มเข้ามานะ ซึ่งก็จะทำให้ซันจิของผมใช้2 soul ในการต่อสู้นั่นเองครับผม รอบนี้ซันจิของผมสามารถยืนได้และก็ทำ damage ได้อยู่นั่นเองนะครับซึ่งผมจะให้คุณผู้ชมดู gameplay กันแบบยาวๆเลยนะ
僕に任せて。僕に任せて。
ผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นซันจิได้ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ว่าในส่วนของ gameplay ตรงนี้เราจะไม่ได้กดมือนะครับ จะเป็นการเล่นแบบอัตโนมัตินั่นเอง สังเกตว่าตัวซันจิน็อกรอบออกมาดีมากๆเลยนะครับ หลังจากจบรอบลูฟี่ตัวซันจิก็ออกมาน็อกรอบอีกเนาะ ผมจะใช้ลอวาโนะคุนิในการทำ combo ด้วย ซึ่งเมื่อทาฟาก้ารอน็อกรอบให้กับตัวละครลูฟี่เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วเข้ามานะครับ เมื่อใช้ combo ในรูปแบบนี้ตัวละครซันจิของผมเนี่ยจะสามารถน็อกรอบได้โหดมากๆเลยนั่นเองครับผม ผมก็จะให้คุณผู้ชมดู gameplay กันแบบยาวๆเช่นเดิมเลยนั่นเองครับผม สังเกตว่ารอบนี้ซันจิของผมน็อกรอบได้โหดมากๆและสังเกต buff ด้านบนครับ buff ด้านบนของตัวละครของผมมีเยอะมากๆเลยนะเยอะจนพูดได้ว่าล้นหลอดเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าซันจิของผมจะโดนรบกวนในเรื่องของ soul จากตัวซาโบนั่นเองครับผมจึงไม่สามารถใช้ skill ได้แบบเต็มสูบเนาะแต่ว่าแค่นั้นก็เพียงพอในการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับผมขออธิบายเรื่องการใช้งาน soul ของซันจิคร่าวๆอีกสักนิดนึงนะครับในกรณีที่ตัวละครในทีมของเรามีทีมหมวกฟางอยู่บนสนามนะไม่นับตัวละครซันจินะครับมี1ตัวก็จะลด soul ในการใช้งานอีก1 soul นั่นเองครับผมแต่ว่าลด soul การใช้งานทั้งหมดสูงสุดก็คือ2 soul นะครับ
へへへ、楽しくなってきたな。
技術的な死を与えてやる。進化知らない。技術的な死を与えてやる。
へへへ、楽しくなってきたな。
และ gameplay เหล่านี้ก็คือ gameplay ที่ตัวซันจิสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ แต่ผมต้องวงเล็บไว้เลยว่ากรณีที่มีความเร็วเยอะกว่าเท่านั้นนะครับ ถ้าหากความเร็วน้อยกว่ารูปแบบ gameplay จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ และนี่ก็คือรูปแบบ gameplay ที่ความเร็วซันจิน้อยกว่านะครับ ดูในส่วนของลูฟี่ฝั่งนั้นนะ ลูฟี่ฝั่งนั้นเปิดก่อนนะครับ อัด skill แบบเต็มที่เลย และก็ตบท้ายด้วย skill cutscene นะครับ จบแล้วแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับซันจิผมลงไปนอนแล้ว ทั้งซันจิวาโนะคุนิทั้งทาฟาก้ารอวาโนะคุนิหายคู่เลยครับ combo นี้มีข้อเสียก็คือถ้าหากความเร็วต่ำก็จะเล่นไม่ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าหากมีความเร็วสูงก็จะเป็นแบบ gameplay 2เกมแรกที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับเรามาดูในส่วนของการสรุปตัวละครตัวนี้กันหน่อยละกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะตัวละครตัวนี้สามารถเล่นได้นะครับเปิดกาชาแล้วก็มาทำดาวเพียงแค่6ดาวก็เล่นได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องทำถึง8ดาวเลยแต่ว่าจะทำ8ดาวก็ได้นะครับจะ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นตัวละครตัวนี้ออกแนว buff นะครับไม่ได้เป็น damage หลักที่สามารถทำ damage ได้ดีอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าถามผมว่าความเร็วต่ำๆเล่นได้ไหมหรือว่าของอุปกรณ์ไม่มีเนี่ยเล่นได้หรือเปล่าผมตอบให้เต็มปากเลยนะครับว่าเล่นไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับปัดทิ้งไปได้เลยถ้าไม่ได้ออก skill หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นตัวไก่เลยครับคุณผู้ชมครับไม่สามารถทำอะไรได้เลยเอาไปลงทีม sup ยังจะโอเคกว่านั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าหากทำ combo ได้มันก็จะเป็นอะไรที่โอเคมากๆโดยรวมแล้วผมให้คะแนนอยู่ที่6เต็ม10นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โดยรวมแล้วตัวละครมันไม่ได้ว้าวเหมือนยามาโตะที่เข้ามาช่วงแรกๆนะแล้วก็ตัวลูฟี่วาโนะคนนี้ที่เข้ามาช่วงแรกๆอ่ะมันว้าวมากๆเลยนะรวมไปถึงตัวคิงด้วยซึ่งตัวเนี้ยมันเหมือนตัวกีกี้มากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับพวกเพจวันอุนติอารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมซึ่งถ้ามีความเร็วที่ค่อนข้างสูงก็เล่นได้แหละแต่ว่าณ meta ขนาดเนี้ยผมแนะนำความเร็วต้อง900ขึ้นไปเลยนะครับถ้าหากต่ำกว่านี้ก็แทบเล่นไม่ได้เลยแหละถ้าหากเป็นไปได้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมดองรอโซโลวาโนะคุนิเลยนะครับตัวนี้น่าจะตึงกว่าซันจิเยอะเลยนะครับหรือไม่ก็จะต้องรอ GM แก้ skill ของซันจิกันอีกทีนึงนั่นเองครับผม